นั่นอะไรนะ
อย่าไปมอง
อือรีบไปกันเถอะ
ผู้คนเดินผ่านไปมาพากันรีบก้มหน้าเดินหนี ไม่ว่าใครที่เดินผ่านมาในเวลานี้ ต่างก็มีท่าทีหวาดกลัวและไม่กล้าหันมามอง เหล่าชายฉกรรจ์ร่างยักษ์ในชุดสูทสีดำแว่นตาดำ ที่กำลังยืนเรียงรายอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์ของไลท์ ญาติยืนนิ่งขรึมจดจ่ออยู่ที่ด้านหน้าทางเข้าออก สักพักไลท์ก็เปิดประตูออกมา ญาติรีบพุ่งไปจับตัวไลท์หันซ้ายหันขวา เช็คตามแขนขาหน้าหลังของไลท์ว่าได้รับบาดเจ็บมีรอยฟกช้ำตรงไหนหรือไม่ ญาติจับที่คางของไลท์ช้อนหน้าเธอขึ้นมาหันมองซ้ายขวา ก็ไม่พบว่ามีร่องรอยบาดเจ็บใดๆ เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก ในขณะที่ไลท์มองหน้าญาติด้วยสีหน้าสับสน ญาติโอบไลท์มากอดไว้แน่น เขากอดเธอค้างไว้อยู่อย่างนั้นอยู่พักใหญ่
เออ
ผมขอโทษ
ญาติพูดในขณะที่กอดไลท์แน่น น้ำเสียงของเขาดูมีความรู้สึกผิด ไลท์รู้สึกสับสนเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ก่อนที่สายตาของเธอจะเหลือบไปมองเห็นเหล่าชายร่างยักษ์ชุดสูทดำที่ยืนอยู่หน้าตึก
คนพวกนั้น เป็นใครหรอคะ
ญาติค่อยๆคลายกอดของเขาออกจากไลท์ก่อนเขาจะหันไปมองทางที่สายตาของไลท์กำลังจ้องไปอยู่
พวกเขาเป็นเพื่อนผมเองแหละ เจ้านายครับ
สิงห์เดินเข้ามาเรียกญาติ แล้วเขาก็พูดบอกบางอย่างกับญาติเบาๆ
ได้ที่อยู่มาแล้วครับ
ญาติพยักหน้าให้สิงห์เล็กน้อย แล้วสิงห์ก็พยักหน้าตอบ จากนั้นสิงห์ก็เดินขึ้นรถไป พร้อมกับเหล่าชายชุดดำเหล่านั้น ญาติวางซองจดหมายที่ดูหนามากลงบนโต๊ะต่อหน้าไลท์ในขณะที่ทั้งคู่นั่งอยู่ในร้านกาแฟที่อยู่ข้างอพาร์ตเมนต์ของไลท์ไลท์มองอย่างไม่เข้าใจ ญาติจึงจับมือไลท์ขึ้นมา แล้วเขาก็หยิบซองนั้นใส่ที่มือเธอ ไลท์มีสีหน้าสงสัย แล้วเธอก็ยกซองจดหมายนั้นขึ้นมาเปิดดู ไลท์ตกใจเฮือก เพราะสิ่งที่อยู่ในซองนั้นคือเงินสดแบงค์พันสองปึกใหญ่ ดูจากสายตาคร่าวๆก็น่าจะประมาณสองร้อยใบ ไลท์หันไปมองหน้าญาติด้วยสีหน้าประหลาดใจ
ไลท์ไม่ต้องไปทำงานแล้วนะ ผมดูแลเอง
ทำไมล่ะคะ
ผมไม่อยากให้คุณไปเจอเรื่องแบบเมื่อคืนอีก
ไลท์ได้ยินดังนั้น สายตาของเธอก็แสดงออกถึงความรู้สึกสะเตือนใจ
พี่รู้ได้ยังไง
กาดในคลับที่ผมรู้จักเขาบอกมาน่ะ
ไลหันมองหน้าญาติแล้วก็ยิ้มเบาๆ ไลรู้สึกซาบซึ้งกับความใส่ใจของญาติที่มีต่อเธอ
ขอบคุณนะคะ
ไลวางซองไว้บนโต๊ะพร้อมกับพูดขึ้น
แต่หนูคงรับไว้ไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ
ญาติถามด้วยความสงสัย
หนูไม่สบายใจที่จะรับเงินมากมายขนาดนี้นะคะ เพราะหนูไม่มีอะไรจะตอบแทนให้ หนูเชื่อว่า เมื่อเรารับของจากใครมา เราก็ควรมอบสิ่งที่สมน้ำสมเนื้อตอบแทนเขา เพราะถ้าไม่อย่างนั้น เราอาจจะต้องเสียบางอย่างไปในภายหลัง ตอนนี้หนูไม่มีอะไรที่มีค่าเท่าเทียมกันจะตอบแทนให้กับพี่เลย เพราะฉะนั้นหนูขอไม่รับไว้ดีกว่าค่ะ
งั้นคุณก็คบกับผมสิ
ญาติพูดด้วยสีหน้าจริงจังอีกครั้ง คำพูดนี้เหมือนเป็นคลื่นกระแทกเข้ากระทบที่กลางหัวใจของไลเมื่อหัวใจกำลังจะเริ่มหวั่นไหวอีก ภาพ flashback เก่าก็เข้ามาในหัว
เก่งจังเลยค่ะ พี่หยาด อ้อมขอเอาทอล์กหน่อย
นี่พี่ พาสาวกลับบ้านทุกวันเลยหรอ
อืม ปกติจะไปโรงแรมนะ
ไลก้มหน้านึกย้อนภาพเหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็คิดในหัวคนเดียวในใจ
เขาพูดอย่างกับว่านั่นคือเรื่องปกติ ทำไม่ได้ ยังไงเราก็รับไม่ได้แน่ๆ ลูกค้า วี ไอ พี ประจำคลับหรูอย่างเขา ตอนนั้นเขาเป็นคนบอกเราเองนี่ ว่าเขามาที่คลับบ่อย แถมพี่กระต่ายยังเคยหลุดปากพูดว่าปกติเขามีผู้หญิงหลายคน ต่อให้มีเรา เขาก็คงไม่มีทางหยุดเที่ยว พอถึงตอนนั้น เราคงชอกช้ำระกำใจตายแน่ๆ ควรตัดไฟเสียแต่ต้นลม
ไล
เมื่อเห็นว่าไลเงียบไปนาน ญาติจึงเรียกไลให้หลุดจากภวังค์
อ่ะ เออ
หนูไม่
ไลพูดเบาๆอย่างอึดอัดใจ
คุณปฏิเสธผมอีกแล้วหรอ
ญาติมีสีหน้าผิดหวังอย่างมาก
หนูไม่กล้า
ไลที่เห็นสีหน้าญาติแบบนั้นก็รู้สึกร้อนใจจนเผลอพร่องออกไป แต่เมื่อพูดออกไปแล้วจึงเพิ่งจะฉุดคิดขึ้นได้ว่าตนควรตัดไฟเสียแต่ต้นลม เพราะถ้ายิ่งปล่อยไว้ก็ยิ่งเป็นการให้ความหวังทั้งกับญาติ และกับตัวไลเองด้วยเช่นกัน
ไม่กล้าหรอ ไม่กล้าอะไร
ถ้าพี่อยากช่วยหนู พี่ก็สามารถไปดื่มกับหนูที่คลับได้นะ เพราะพี่จะได้รับการบริการจากไลท์ และไลท์ก็จะได้รับรายได้จากพี่ แบบนั้นหนูว่ามันจะแฟร์มากกว่า และยังช่วยให้หนูมีรายได้ด้วย
ไลพูดพร้อมกับแกล้งยิ้มเล็กๆ ญาติฟังไลพูดเช่นนั้นเขาก็นั่งนิ่งไม่พูดอะไร
ส่วนเรื่องลูกค้าคนนั้น ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เพราะเขาคงไม่ได้ไปที่ร้านอีกแล้ว
เอ๊ะ
ญาติที่นั่งเงียบจนถึงตอนนี้อยู่ๆก็สะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะหันมามองหน้าไล
คุณรู้ได้ยังไง
ญาติถามไลสีหน้าเขาดูตกใจแปลกๆ
พี่ธนงบอกนะคะ เขาบอกว่า กำชับคุณชายลูกเจ้าของคลับไว้แล้วว่าให้แจ้งกับกาดและมาม่าสั่ง ว่าห้ามลูกค้าคนนั้นเข้ามาที่คลับอีกเด็ดขาด
ไลพูดบอกญาติไป ญาติถอนหายใจด้วยความโล่งอก
อ๋อ คุณชายสินะ
ญาติพึมพำเบาๆก่อนจะฉุดคิดบางอย่างขึ้นมาได้
ธนง ใคร
ญาติหันมาถามไลด้วยสีหน้าสงสัยอย่างมาก
พี่ธนงเขาเป็นลูกค้าประจำที่ร้านนะคะ
ไลพูดญาตินั่งฟังคิ้วขมวดคิดในหัว
ไอ้คนที่เคยคุกคามไลท์ครั้งก่อนไม่ใช่หรอ
ญาติคิดในใจก็รู้สึกไม่สบอารมณ์
พอดีเมื่อคืนหนูได้เขาช่วยไว้ทัน ถ้าไม่งั้น
ไลพูดเสียงแผ่วญาติที่ได้ยินดังนั้นจากคิ้วที่ขมวดแน่นของเขาก็เริ่มคลายออกเสียงโทรศัพท์ของญาติดังขึ้นและเขาก็กดรับสาย
ฮัลโหล อืม โอเค อีกสิบนาทีผมไป มารอได้เลย
ญาติวางสายโทรศัพท์ด้วยสีหน้าเคร่งเครียดแล้วเขาก็หันมาหาไล
ผมต้องไปแล้ว
เอ๊ะตอนนี้เลยเหรอคะ เร็วขนาดนี้เชียว
ครับ มีธุระด่วนต้องกลับต่างประเทศด่วนนะ เดี๋ยวผมเดินไปส่งคุณนะ
อืม